สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจสมพร Channel ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับนะครับ คางคกสีทองประหลาดให้โชคนะครับงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสัตว์อีกชนิดนะครับที่บรรดานักเสี่ยงโชคเห็นเป็นไม่ได้นะครับต้องจับมาทาแป้งหาเลขเด็ดสำหรับคางคกที่หลายๆคนเชื่อว่าจะให้โชค หากนำมาทาแป้งแล้ว เพ่งมองดูดีๆเหมือนกับที่บ้านนะครับหมู่ที่เก้าตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพบคางคกที่มีลวดลายประหลาด พร้อมทั้งนำไปซื้อหวยปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็นำไปปล่อยนะครับไว้ ส่วนข้างบ้านนะครับแต่เมื่อช่วงเย็นนะครับ คางคกดังกล่าวได้กลับมาอีกครั้งจนจึงตนจึงเชื่อว่าต้องกลับมาให้โชคอีกครั้งจึงเดินทางไปตรวจสอบพบนายนะครับเอกลักษณ์ ศรีตกอายุห้าสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่นะครับเก้าสิบสองหมู่เก้า บ้านสันติสุขนะครับตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะมีชาวบ้านนะครับ หลายรายที่ทราบข่าวต่างก็เดินทางมาดูเพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค โดยคางคกตัวดังกล่าวมีขนาดประมาณกำปั้นนะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็จะหาข่าวสารนะครับมาดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ครับโดยที่หัวสีแดงคล้ายนะครับปานนะครับและที่ใต้ท้องมีลวดลายสีดำเป็นจุดคล้ายตัวเลขนะครับเมื่อนะครับชาวบ้านนะช่วยกันดูนะครับต่างก็มองเห็นเป็นตัวเลขนะครับ อ่าต่างๆแต่ที่เห็นคล้ายกันก็คือนะครับอ่า เลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ สี่กับหกนะครับจึงนำไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคนะครับ อ่า สำหรับท่านใดที่มองเห็นนะครับหรืออ่าสมาชิกท่านใดที่มองเห็นก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับใต้คลิปมา ได้เลยนะครับแต่ตามที่มองเห็นนะครับก็คือ สี่ หนึ่งนะครับแล้วก็สี่ หกนะครับ ครับด้านนายเอกลักษณ์ศรีตกนะครับกล่าวว่านะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ตนกำลังทำงานนะครับบ้านอยู่นั้นนะครับหลานชายซึ่งกำลังเล่นอยู่ข้างบ้านนะครับได้เรียกให้ตนไปดูคางคก เนื่องจากที่หัวนะครับมีสีแดงผิดไปจากคางคกทั่วไปนะครับจนจึง จับขึ้นมาดูนะครับพบว่าที่บริเวณนะครับใต้ท้องมีลวดลายสีทองนะครับหลายลายลายจุดนะครับสีดำนะครับตนจึงเพ่งดูและมองเห็นเป็นเลขนะครับ เป็นห้าสามนะครับ จึงนำนะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่นะครับ ติดไว้เลยนะครับนี่ นี่ปั๊ม อ่าเลขใต้ท้องก็เป็นเลขอ่าห้าสามนะครับนี่ ก็นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นอ่าความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับนะครับอ่า คลิปนี้นะครับแอดก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับเป็นความเชื่อนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีชัยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกหวยกันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ